สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่อง
สวัสดีค่ะ SJB Dance นะคะ
แด นซ์
วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนมาดูกันว่าแบบว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างใช่
ไป ดูนะคะว่า ใช่ในช่วงวันเสาร์นะคะ ที่โรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรมช่วงบ่ายเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเราก็จะได้รับผิดชอบในหมวดของนาฏศิลป์นั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ค่ะซึ่งในนาฏศิลป์ไม่ได้มีแค่รำไทยแต่มีอย่างอื่นด้วย
ก็จะมี รำไทยใช่ไหมคะ
นั่นก็คือ cover dance นะคะ
ใช่แล้วอ้อลืมแนะนำตัว
ใช่
ค่ะคุณครูใบบัวค่ะ
สวัสดีค่ะครูไม้นะคะ
และคุณครูกาฟิลค่ะ
ใช่ อีกคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังติดภารกิจอยู่นะคะอีกคุณครูท่านหนึ่งเดี๋ยว
ใช่ค่ะก็คือครูก้อยนั่นเองครูก้อยของเรา
ใช่ค่ะชื่อครูก้อยเดี๋ยวเราแนบรูปภาพขึ้นไปนะคะว่าคุณครูท่านนี้สวยขนาดไหน
ใช่เดี๋ยวไปดูกันว่า เราต้องไปรับนักเรียนที่ไหนในวันแรกนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องเรียนที่ห้องไหนเนาะ
ใช่
ไปกันเลย นี่ครูก้อยนี่ครูก้อยของเรากำลัง พูดคุยกับผู้ปกครองอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ เด็กๆจะ มาจากตรงนู้นแล้วก็จะมารอตรงนี้ ที่ลานอเนกประสงค์ มีหลายวิชาเลยทั้งรำไทย cover dance แล้วนี่ค่ะ
บัว
สาวๆ
มาได้ยิบเร็ว
เทควันโด ฮัลโหล เรียนอะไรคะ
เรียนอะไรกัน
เราเรียนอะไรคะ cover ต้องเต้นด้วยนะตอนตอบ
อันนี้คือเป็นนักเรียนที่เคยเรียนกับครูไมค์กับครูบัวมาก่อนเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะน้องชอบเต้นมากแล้วก็ใครเนี่ยที่มีความสามารถด้านการเต้นมากๆเนี่ยแล้วแบบครูไมค์เห็นแววเนี่ยครูไมค์ก็จะพา
ใช่ค่ะ ใช่เราก็จะไปเต้นด้วยกันแล้วก็
ออกงานตลอด เต้นด้วยกัน
ทางด้านนู้นครูก้อยกำลังพูดคุยอยู่อธิบายนะคะคุณพ่อคุณแม่ว่า น้องเรียนอะไร
ค่ะ
อันไหนอะไร นี้ศิลปะหรือเปล่าครูหญิงสวัสดีค่ะ ศิลปะ มีเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ไปเหรอ
ครูเปิ้ลสวัสดีค่ะ ลูกสาวอันนี้ลูกสาวเรียนอะไรคะ
อันนี้รำไทย
รำไทยสาวๆรำไทยร้องเพลง ก็คือกิจกรรมจะมีเยอะแยะมากมายเลย
เวลานี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเนี่ยก็จะแยกย้ายกันไปเรียนตามห้องเรียนของตัวเองนะคะ อย่างรำไทยก็จะไปเรียนที่ห้องนาฏศิลป์ค่ะ Cover Dance ก็จะไปเรียนที่ห้องกระจกค่ะ วันนี้คุณครูก็ได้นำบรรยากาศเล็กๆน้อยๆค่ะ มาให้ได้ชมกันถึงการเรียนการสอน Cover Dance นะคะว่าผลตอบรับของนักเรียนเนี่ยในคลาสแค่วันแรกเนี่ยที่เจอกันเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นถึงความตั้งใจและความน่ารักของเด็กๆ กิจกรรม Cover Dance และรำไทย จะช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก เรียนรู้ที่จะมีวินัยในการฝึกซ้อมตัวเอง รู้จักการรับผิดชอบ และรวมไปถึงการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไรกันบ้างคะ ดัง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 วาวาแล้วเราจิวอิงแล้ว ยาย่าและกะเพราเรียนพิเศษวันเสาร์ตอนบ่ายเรียนวิชาอะไรคะ เมื่อกี้เรียน cover dance เป็นยังไงบ้าง โอ้สนุกยังไงสนุกยังไง ได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหม แล้วเป็นยังไงคุณครูสอน เข้าใจไหม เข้าใจ คุณครูอะไรนะ อ๋อโอเค ชอบตรงนี้แหละ จบการ <laughs> สัมภาษณ์นะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะบ๊ายบายกล้องพร้อมกันค่ะบ๊ายบาย